รับฟังเสียงร้องจากพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกศรรามอเนกลาภครับ
ศรรามมีความอบอุ่น ขอบคุณ ที่ช่วยสืบสาน กราบลงตรงกลางใจท่าน ที่เชียร์กัน มานานนับปี ท่านมา จากถิ่นทั่วแดน ผมแสนปราบปลื้มยินดี ขอบคุณ ที่ยังปราณี กราบอีกที ตรงที่ วางใจ
ขอบคุณ เสียงปรบมืออีกครั้งมอบกับพระเอกของเราพร้อมด้วยเจ้าของรางวัล
ขอบคุณมากครับ
เหตุการณ์ในท้องเรื่องสาบ ซ่อนรัก จะเป็นไปอย่างไรแล้วพี่น้อง และสำหรับฉากต่อไปจะพาพี่น้อง พบกับพระเอกน้องวิก จากบ้าน